มาใหม่นะครับ แตรไฟฟ้าครับ เป็นแตรนะครับ เป็นอ่าเดี๋ยวผมอ่านชื่อให้ฟังนะครับ Anti Thief นะครับ e-bell นะฮะ สัญญาณกันขโมยนะครับ แล้วก็แตรไฟฟ้าในตัวนะฮะ เดี๋ยวนะผมเอามาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปอัดคลิปวิดีโอสาธิตให้อีกทีหนึ่งเปิดตอนนี้เดี๋ยวลั่นอ่ะผมขอยังไม่กดนะครับอ่ะเป็นแตรนะครับ เป็นแตรแบบนี้นะครับ ไม่มีสายพลุงพลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลำโพง ตรงนี้เป็นลำโพง ตรงนี้เป็นเกี่ยวแฮนด์อ่ะสมมติที่ต่างอ่ะนิ้วผมเป็นแฮนด์ครับอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อ่ะนิ้วผมเป็นแฮนด์ครับ นี่เขาจะหนีบอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหนีบกับใกล้ๆกับที่เราใช้นิ้วเนี่ยมากดได้นะครับนะ ด้านหลังจะมีปุ่มนี่ครับอ่ะด้านหลังจะมีปุ่มนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มกด ซึ่งเป็นปุ่มปรับนะครับในการเขาเรียกว่าปรับโหมดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับทำหน้าที่ สอง อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นแตรหรือเป็นกระดิ่งไฟฟ้าพูดง่ายๆอ่ะเป็นแตรไฟฟ้าเป็นกระดิ่งไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเสียงอยู่ในนี้นะครับทั้งหมด สี่ เสียงด้วยกันนะครับ เราก็สามารถกดนะครับกดได้นะครับว่าเราจะให้สัญญาณเตือนเพื่อนร่วมทางนะอย่างเช่นเอ่อเราปั่นบนถนนแล้วเราเอแบบบีบใส่รถนิดนึงนะครับว่าเออนี่ฉันอยู่ตรงนี้นะ มันก็อาจจะมีเสียงส่งมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับส่งสัญญาณกันขโมย สัญญาณกันขโมยนะครับ ไม่ใช่กันขโมย ไม่มันไม่สามารถป้องกันคนยกจักรยานของท่านไปได้นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีลูกค้าเข้ามามันมันกันขโมยได้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันส่งสัญญาณกันขโมยอ่ะมันอาจมันมันเป็นเสียง alarm เนี่ยนะครับลั่นขึ้นมานะครับอ่ะเซ็นเซอร์สัญญาณกันขโมยคือยังไงครับนะก็คือว่าเอาไปติดกับแฮนด์จักรยานเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ตั้งโหมดนะครับ มันก็จะมีโหมดมาให้นะครับนะพอเราตั้งเซตโหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จอดจักรยานทิ้งไว้ได้เลยนะครับ พอเราจอดจักรยานทิ้งไว้ปุ๊บ ถ้าใครมาทำให้จักรยานเราสั่นเนี่ยนะครับ หรือจับจักรยานเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านในเนี่ยนะครับสมมติว่าจักรยานมันไหวเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ พอเซ็นเซอร์มันรับทราบว่ามีใครเนี่ยมาโดนจักรยานเรานะครับ หรือทำให้ไอตัวเนี้ยนะครับไอตัวกระดิ่งตัวเนี้ยขยับไปมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ครับ ถ้าใครมาจับจักรยานคุณแล้วไอตัวนี้มันสั่นเนี่ยไอแตรนี้มันสั่นมันก็จะร้องครับ เป็น alarm ขึ้นมาเสียงที่เราตั้งไว้นะครับโหแบบดังมากนะครับ ความดังของไอ้เจ้าแตรตัวเนี้ยนะครับ alarm ตัวเนี้ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล ซึ่งวันนั้นน่ะวันที่ผม test เนี่ยนะครับ แล้วผมไม่ทัน <laughs> แล้วผมไม่ทันได้ศึกษาดูโหมดเนี่ยนะครับ ผมก็กดมาถึงแล้วผมก็แกะกดเลยเนี่ยโอ้โหดังลั่นแบบหูแทบแตกนะครับ ใครที่เป็นสายปั่นนะครับ แล้วไปเจอ เจ้าถิ่นบ่อยๆอ่าคำว่าเจ้าถิ่นคืออะไรครับ คือน้องเขี้ยวแหลมนะฮะ เวลาใครปั่นจักรยานแล้วไปเจอน้องเขี้ยวแหลมเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะวิ่งซวบขาคุณเนี่ยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะบีบเข้าไปนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่ากระเจิงนะครับ ถ้าน้องเขาแบบแยกเขี้ยวมากำลังจะแบบเงี่ยมนะครับ ซวบขาคุณเนี่ยนะครับ บีบแตรไฟฟ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะฮะ กระเจิงแน่นอนนะครับ เจ้าถิ่นพวกนี้เนี่ยเขาก็จะหูตาไวนะครับ เขาก็จะปกป้องพื้นที่เขาใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะมีคนแปลกหน้ามาใกล้กับพื้นที่เขาหรือเปล่านะฮะ ไม่เข้ามาใกล้เรานะครับนะเพราะว่าเขาก็จะตกใจนะครับ ว่าโอ้โหอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่สัญชาตญาณของเขาเนี่ยนะครับ จะรับเสียงได้ดีนะครับ เขาก็จะตกใจนะครับ เขาก็จะไม่ไม่มาใกล้เรานะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรการป้องกันตัวเองนะครับ การป้องกันตัวเองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ให้เอาไปแกล้ง ก็มาใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็เป็นชาร์จได้นะผู้ชม คุณผู้ชมนะชาร์จได้นะครับ นี่ ที่ชาร์จเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ชาร์จเขาอยู่ตรงนี้นะ อ่านะครับ ที่ชาร์จเขาอยู่นี้นะครับ ชาร์จ ยู เอส บี ได้เลย ไม่ต้องเติมถ่าน ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ชาร์จได้เลยนะฮะ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ไม่มีสายพลุงพลังแบบรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นลำโพงแล้วก็มีสายต่อ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะทำเผลอทำสายขาดได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะเขาออกแบบมาเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ มีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของลำโพงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นสายรัดแฮนด์นะครับ สายรัดแฮนด์จะเป็นประมาณนี้ครับสมมตินิ้วผมเป็นแฮนด์นะครับเขาจะสายรัดแฮนด์แบบนี้นะครับ มีปุ่มกดนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะนะ ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยก็ถอดเก็บได้ง่ายสบายๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแตรสัญญาณนะครับ เรียกว่าสัญญาณกันขโมย ไม่ใช่กันขโมยนะครับ สัญญาณส่งเสียงกันขโมยกับแตรไฟฟ้า two in one นะครับผม
โอเคครับ และนี่ก็คือนะครับสัญญาณกันขโมยแล้วก็แตรไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสาธิตนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ในนี้ก็จะเป็นตัวกล่องแพ็กเกจนะครับ แล้วก็คำอธิบายภาษาอังกฤษแบบละเอียดยิบเลยนะครับนะก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ใครอยากอ่านเองเนี่ยก็อ่านได้ทางด้านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวแตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับ ตัวนี้สายรัดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะเขาจะมีสายชาร์จ ยู เอส บี เสียบแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ไปชาร์จกับ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวนี้ลำโพงนะครับ ปุ่มนะครับจะมีอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันนี่นะครับ ปุ่มนะ ถ้าเราต้องการบีบแตรเฉยๆนะครับ กดแตรเฉยๆให้เรากดปุ่มกลางแบบนี้ครับ อ่า นะครับนะ เสียงจริงๆเนี่ยมันปรับได้นะครับ ถ้าต้องการปรับเสียงนะครับ เร่งเสียงให้กดบวกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าเสียงจะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการลดเสียงให้กดปุ่มลบแบบนี้ครับ อ่านะครับ เราพอใจที่เสียงดังขนาดไหนเดซิเบลแบบไหนนะครับ ก็ให้กดปุ่มกลางปุ่มเดียวนะครับนะอ่านะครับ กดปุ่มกลางเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสียงสัญญาณของแตรไฟฟ้าครับ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนเสียงนะครับ ให้กดค้างนะครับ สักนิดหนึ่งแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับ เสียงก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ สมมติว่าถ้าเราชอบเสียงนกหวีด เราก็กดแบบนี้ไปนะครับนะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเสียงนกหวีด เราต้องการเปลี่ยนเสียงอีกนะครับ ก็กดค้างครับ อ่าเขาก็จะเปลี่ยนเสียงให้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนอีกครับ อ่าอันนี้ก็เสียงคล้ายๆรถไอติมนะครับนะอ่ากดไปอีกครับ ก็จะกลับมาเสียงเดิมนะครับ ทั้งหมดมี สี่ เสียงด้วยกันครับ เวลาตั้งเสียงนะครับ ในโหมดฟังก์ชันของสัญญาณกันขโมยนะครับ ให้กดปุ่มล่างนะครับนะ กดค้างไว้นะครับ จนกว่าจะมีเสียงสัญญาณส่งขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ อ่า อันนี้เป็นเสียงสัญญาณว่าเปิดทำงานแล้วนะครับ แล้วเขาจะมีการย้ำสัญญาณอีกหนึ่งรอบครับ อ่า นะครับ อันนี้คือการเปิดฟังก์ชันแบบสมบูรณ์นะครับ แล้วจักรยานของคุณเนี่ยก็จะจอดนิ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดสัญญาณแล้วนะครับ ถ้าผมไปโดนนะครับ ถ้าผมไปโดนตัวนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีใครมาจับจักรยานนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมีคนจับจักรยานแล้วจะมีเซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับนะ สมมติว่าผมนะครับไปจับจักรยานนะครับ มันจะส่งเสียงร้องนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเสียงร้องนี้จะไม่หยุดนะครับ จะวนไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ จะวนไปเรื่อยๆเลย คือถ้ามี ถ้ามีคนมาจับจักรยานเราจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะตกใจนะครับนะ ก็จะตกใจ เนี่ยนะครับ จับไปเรื่อยมันก็ไม่ยอมหยุดนะครับ มันจะไม่หยุดเลยนะครับ อ่า เขาก็จะตกใจนะครับ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราเผลอทำเอง เผลอทำลั่นนะครับ แต่ถ้าเราเผลอทำแตรลั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นการกดปุ่มปิดครับ ฟังก์ชันนะครับ สัญญาณการขโมยจะถูกปิดหมดเลยนะครับนะ แล้วถ้าเราต้องการเปิดใหม่ก็มากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ทำกับแบบเดิมที่ผมอธิบายไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันนะครับ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นของสัญญาณกันขโมยและแตรไฟฟ้าแบบ ทู in วัน มาใหม่ครับ